ความแตกต่างของการเจียจานเบรกแบบประชิดล้อและแบบถอดจาน เมื่อจานเบรกเกิดการสึกหรอจากการใช้งานไปสักระยะ อาจจะทำให้เกิดอาการพวงมาลัยสั่น แป้นเบรกสั่น หรือเกิดเสียงดังขณะเบรก ซึ่งส่วนมากมักเกิดจากการที่ผิวหน้าของจานเบรกไม่สม่ำเสมอ เป็นรอย เป็นร่อง เป็นสนิม หรือคดบิดเบี้ยว ซึ่งหากความหนาของจานเบรกยังไม่น้อยกว่าที่กำหนด ก็สามารถแก้ไขได้โดยการเจียจานเบรกค่ะ ซึ่งทั่วไปตลอดอายุการใช้งานของจานดิสเบรกรุ่นหนึ่ง สามารถเจียได้ไม่เกิน สอง ครั้งค่ะ การเจียจานเบรกคือ การปรับสภาพผิวหน้าของจานเบรกให้เรียบ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกรวมถึงคราบสนิมออกจากจานเบรก โดยใช้เครื่องเจียปาดที่ผิวหน้าของจานเบรก ทำให้จานเบรกกลับมาจับกับผ้าเบรกได้แน่สนิท และสามารถเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัจจุบันการเจียจานเบรกมีด้วยกัน สอง วิธีคือ หนึ่ง การเจียจานเบรกแบบประชิดล้อ เป็นการนำเครื่องเจียเข้ามาวางประชิดที่จานเบรก ซึ่งวิธีนี้จะไม่ต้องถอดจานเบรกออกจากล้อค่ะ จึงทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการเจีย สามารถปรับความหนาและความเรียบของผิวหน้าจานเบรกได้ที่ตัวรถเลย สอง การเจียจานเบรกแบบถอดจาน เป็นวิธีที่ใช้เวลานานและมีขั้นตอนที่มากกว่าแบบประชิดล้อค่ะ เพราะจะต้องถอดจานเบรกออกจากล้อและนำไปเจียที่แท่นเจีย แต่วิธีนี้สามารถปรับมุมและองศาของใบมีดเจียได้อิสระกว่าแบบประชิดล้อค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเจ้าของรถและความชำนาญของช่าง รวมถึงความเหมาะสมในการเจียด้วยค่ะ เพราะในรถบางรุ่นจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย การถอดจานออกจากล้ออาจทำให้เซ็นเซอร์ต่างๆผิดเพี้ยนได้ หรือในรถแต่งบางคัน จานเบรกจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติ การเจียแบบถอดจานอาจจะเหมาะสมกว่า เพราะสามารถปรับใบมีดให้รับกับการเจียจานที่มีขนาดใหญ่ได้ง่ายกว่าค่ะ ที่สำคัญ หากจานเบรกมีรอยร้าวรอยสึกที่ลึกมาก คดบิดเบี้ยวมาก เป็นสนิมมาก หรือมีความหนาของจานเบรกต่ำกว่าที่กำหนด ควรเปลี่ยนจานเบรกใหม่ทันทีค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการเบรกและทำให้เบรกได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้นค่ะ